อัปเกรดขั้นห้าแล้ว โอ้โห ต้องบอกเลยว่าส่วนตัวแล้วโคตรชอบ โคตรชอบอันนี้คือชอบสุดแล้วนะครับ ถ้าการฟาร์มเองมันเหนื่อยมาใช้บริการร้านเราได้นะ ร้าน EZCRY Store มีบริการรับฟาร์มสุดแจ่มและยังจำหน่าย ไอ ดี สุดคุ้มอีกด้วย ใช้บริการกดลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ โอเค คุณผู้ชม เนื่องจากมีคนอยากดูพี่รีวิวอีกริสกับตัว White Tiger นะครับ เดี๋ยวจะรีวิวอีกริสก่อนละกันนะ เดี๋ยวแยกเป็นอ่าแยกเป็นสองคลิปละกันนะ มันจะได้เลือกดูได้ง่าย ๆนะครับสำหรับอีกริสนะครับตัวนี้นะ โมเดลประมาณนี้นะคุณผู้ชม สวย โมเดลสวยเลย สวยจัดนะครับ แล้วก็วิธีการหาตัวนี้นะครับ อยู่ในตู้นะคุณผู้ชม ตู้แบนเนอร์ปกติเลย ตอนนี้ก็ยังอยู่ในตู้นะ ตอนนี้อยู่ในแบนเนอร์หนึ่งนะครับ ก็มาสุ่มกันได้นะคุณผู้ชม แล้วก็ตัวนี้เนี่ยวางปุ๊บนะครับ จะตีติดเลือดไหลเลย ส่วน buff ที่พี่เอาไปนะครับ ก็เป็น buff ที่ไม่ได้ดีขนาดนั้นนะคุณผู้ชม เป็น buff ระดับ mythical เองนะครับ ก็จะรีวิวให้ดูคร่าวๆแล้วกันเนาะ นี่ครับ ตัวนี้เนี่ยค่าวางนะครับ สี่ร้อย ถือว่าถูกมากเลยนะ ระยะก็ดูเอาครับ ค่อนข้างกว้าง แต่ก็เป็นเพราะ buff ด้วยนะครับที่เอามาเนาะ นี่ครับ อันนี้เลเวลแปดสิบห้า แล้วนะครับคุณผู้ชม เลเวลตันแล้วนะณอัปเดตตอนนี้นะครับ ต้นไม้ก็ยังไม่ได้อัพนะครับคุณผู้ชม เนื่องจากเพิ่งสุ่มได้นั่นเองนะครับ map เพิ่งอัปเดตเนาะ ถ้าฟาร์มต้นไม้ตันเลยก็น่าจะเก่งเกินนะครับ อันนี้คือแอนิเมชันการโจมตีนะครับ เป็นไง เท่ปะโคตรเท่อะคุณผู้ชม เหมือนในเมะเลยนะครับ การโจมตีอะเท่จัด เป็นแบบแดงๆด้วยนะครับ มีออร่าแดงๆด้วยเห็นปะนี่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 ดูดิ มีออร่าแดงๆด้วยนะครับ อีกริสอะโคตรเท่นะครับ มา มาดูเรื่อง stat กันบ้างดีกว่านะครับ stat ตัวนี้เนี่ย วางปุ๊บนะครับ ก็จะตีติดเลือดไหลเลยนะคุณผู้ชม นี่ครับ วางตีติดเลือดไหลเลยนะ การโจมตีก็จะเป็นเส้นตรงแบบนี้นะครับ ค่อนข้างกว้างอยู่นะ แต่กว้างไปก็ไม่มีประโยชน์อะไรนะครับ เพราะทางมันเล็กอะเนาะ อ่า แล้วก็ตีแค่ ground นะคุณผู้ชม ตัวบินนี่คือเนี่ยบินไปแล้ว บินฉ่ำๆเลยนะครับ บินไม่หยุดเลย ก็ตามนั้นแหละคุณผู้ชม ตอนวางก็ยังไม่เก่งอะไรนะครับ damage เริ่มต้นนะครับ ห้าพัน นะครับ แล้วก็ระยะ สิบแปด นะครับคุณผู้ชม เอส พี เอ เนี่ย ห้าจุดห้า วินะครับ ตีค่อนข้างเร็วอยู่ แอนิเมชันสวย วง skill ดี เยี่ยมไปเลยครับตัวนี้ ตัวนี้เนี่ยวางได้สูงสุดถึง สี่ ตัวเลยนะคุณผู้ชม เดี๋ยวจะอัปเกรดเป็นอัปเกรดหนึ่งให้ดูแล้วกันนะ อัปเกรดหนึ่ง damage เด้งมาเป็น แปดพัน นะครับ ระยะก็จะเป็น ยี่สิบเอ็ดจุดสอง นะครับ ส่วน เอส พี เอ เท่าเดิมนะครับ ห้าจุดห้า ยังตีแค่ ground เหมือนเดิมนะ อัปเกรดสองนะครับ damage เด้งไปเป็น หนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับ แล้วก็ระยะ ยี่สิบสามจุดเจ็ด นะ ส่วน เอส พี เอ นะครับ ห้าจุดห้า วินั่นเองนะครับ ยังไม่มีการโจมตีแบบพิเศษใดๆนะ โจมตีเหมือนเดิม ต่อไปนะครับ อัปเกรดขั้นสามเนี่ยก็จะมี skill ที่ชื่อว่า Blade Domain นะครับ มาดูซิ skill เป็นไง skill นี้ เปลี่ยนรูปแบบการโจมตีด้วยนะครับ หุย เออ อันนี้เท่นะครับ ก็คือ warp ไปแบบ ไปแบบ skill คุณผู้ชมแล้วก็ระเบิดนะครับ ประมาณนี้ รูปแบบการโจมตีนะครับ ก็จะเป็น เอ โอ อี ที่วงใหญ่มากๆเลยนะครับ วงใหญ่มากคุณผู้ชม คือมอนมาทั้งเซตนึงเนี่ย คือตายทั้งเซตได้เลยนะครับ แล้วก็ในขั้นนี้นะครับ ยังมีติดเลือดไหลเหมือนเดิมนะ แปลกมากเลยนะ ติดระเบิดแต่ก็มีเลือดไหลด้วย โคตรเอานะฮะคุณผู้ชม แต่ก็นั่นแหละคุณผู้ชม ยังตีแค่ กลาวเหมือนเดิม <laughs> ยังไม่ไฮบริดนะคุณผู้ชม ฉะนั้นจะเล่นตัวนี้ก็คิดดีๆนะ เพราะว่าอัปเกรดมาขนาดนี้แล้ว ยังไม่ไฮบริดนะครับ ส่วน damage นะครับเป็น สองหมื่นสี่พัน นะครับ ระยะ ยี่สิบเจ็ดจุดห้า นะครับ เอส พี เอ ห้าจุดห้า นั่นเองนะครับ ประมาณนี้ อัปเกรดขั้นสี่นะครับ ขั้นสี่ประมาณนี้ เพิ่ม damage นะครับ เป็น สามหมื่นสองพัน ระยะ สามสิบเอ็ดจุดสอง เอส พี เอ เท่าเดิม ตีแบบเท่าเดิมตลอดนะคุณผู้ชมตัวนี้ อ่า เดี๋ยวให้ดู เดี๋ยวให้ดูแอนิเมชันนิดนึงนะครับ อันนี้ดูดูคุณผู้ชม มอนไม่มา ประมาณนี้ เท่นะ เท่อยู่ เท่อยู่ อัปเกรดขั้นห้านะครับ จะมี skill ใหม่ ชื่อว่า Multi Slash Barriers นะครับ นี่เลยครับ อัปเกรดขั้นห้าแล้ว โอ้โห ต้องบอกเลยว่าส่วนตัวแล้วโคตรชอบ โคตรชอบ อันนี้คือชอบสุดแล้วนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ ข้อดีเลยก็คือเป็น Full เอ โอ อี ด้วยนะครับ ตีติดเลือดไหล ในขั้นห้าเนี่ย อัปเกรดห้านะครับ ก็จะตีเป็นไฮบริดด้วยนะครับคุณผู้ชม มอนที่บินพวกนี้เนี่ยที่เคยผ่านไปนะครับ ถ้ามาอีกรอบเนี่ยบอกเลยว่าไม่รอดแล้วนะครับคุณผู้ชม เพราะว่าตีตัวบินแล้วนั่นเองนะครับ นี่เลย ก็ถือว่าเป็นตัวที่น่าจับตามองนะ น่าเล่นอยู่นะครับคุณผู้ชม มันเข้าในตู้หนึ่งด้วยนั่นเองนะ เพราะว่าเป็นตัวระดับ mythical เองนะครับ แล้วก็ในเรื่อง damage นะครับ ก็ถือว่าได้อยู่นะ damage ห้าหมื่นหกพัน นะครับ ระยะ สามสิบห้า เอส พี เอ ห้าจุดห้า นะครับ ประมาณนี้ เอาเรื่องอยู่นะ Full เอ โอ อี ติดเลือดไหล ตีไฮบริด เล่นได้อยู่ นึกถึงกัสเลยนะคุณผู้ชม กัสเป็นระดับ Celestial แต่ตัวนี้เนี่ยแค่ mythical เองเนาะ ถือว่าเล่นได้อยู่ อัปเกรดขั้นสุดท้ายนะครับ ก็จะเพิ่ม damage มาเป็น หกหมื่นแปดพัน ระยะ สามสิบแปดจุดเจ็ด นะครับ เอส พี เอ ห้าจุดห้า ตลอดไปนะครับ แค่นี้ตัวนี้ เท่ว่ะคุณผู้ชม ไหนดูดิ เป็นไง อ่า ประมาณนี้ โอ้ ระยะกว้างมากเลยอะ ครึ่งเกาะปะเนี่ย ไม่ครึ่งคุณผู้ชม ก็ได้อยู่นะ กลางๆ เดี๋ยวลองวางสักสี่ตัวแล้วกัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราวางสักสี่ตัวเลยแล้วกัน อยากรู้ว่ามันจะมั่วขนาดไหนนะ วางสี่ตัว นี่โอ้โห โคตรมั่ว วางสี่ตัวมั่วจัดเลยอะดูดิ skill มั่วๆเลยนะครับโอเคก็ประมาณนี้ สำหรับตัวละครตัวนี้ถ้าถามว่าควรหาไหมจะติด meta หรือเปล่าส่วนตัวคิดว่าเอาไว้เล่นในช่วงต้นเกมน่าจะเล่นได้อยู่นะครับดีอยู่ช่วงต้นเกมมือใหม่ควรหามาใช้เพราะว่ามันไฮบริดด้วยแต่ถึงจะอัพไปเยอะก็เถอะนะแต่ก็ดีอยู่คุณผู้ชมเอามาใช้ได้นะ